เที่ยวเถียงกันแล้วเกิดว่า VIP คนไหนรัฐมนตรีใช่ไหมที่เข้าไปเที่ยวที่คริสตัล อยากให้ชมคลิปดังต่อไปชมคลิปดังต่อไปนี้ครับเชิญฮะ
ไม่ต้อง
ดูให้ดีนะดูให้ดีนะคลิปนี้ดูให้ดีนะ คลิปนี้ดูให้ดีนะเชิญนะ ดูผู้ชายใส่สูทดูผู้ชายใส่สูทที่ยืนอยู่ ดูผู้ชายใส่สูทที่ยืนอยู่ใส่สูทนะใส่สูทนะไม่ใช่ใส่ฟอร์มนะใส่สูท ไม่ชัดใช่ไหมไม่ชัดใช่ไหมเน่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 นะเรา mark วงกลมไว้เห็นไม่ชัดใช่ไหมไปดูภาพนิ่งไปดูภาพนิ่งอ่ะไปดูภาพนิ่งเป็นภาพนิ่งที่เราดึงจากคลิปเมื่อสักครู่
อืม
เห็นไหมครับ บอดี้การ์ดเขาจะมีท่าเฉพาะ
ค่ะ
คล้ายกับจับหู
อันนี้คือนี่น่าจะคุยโทรศัพท์ปะ
คืออย่างนี้มันมีโทรศัพท์ธรรมชาติของคนนี่จะถนัดขวาจะโทรศัพท์จะถือโทรศัพท์มือขวา
อืมอ๋อ ค่ะ
แต่ว่ายกมือซ้ายแล้วก็แนบหู
อ๋อ
ป้องหูเนี่ยคล้ายๆกับเสียบหูฟัง
อ๋อฟังใช้บลูทูธใช้อะไรสักอย่างแล้วก็ฟังใช่ไหม
คือบางทีเนี่ยมันมีระบบสื่อสารในกลุ่มในทีมรปภ.
อืม
แล้วก็จะเสียบหู
โหจะได้ยินเหรอเสียงดังขนาดนั้นนะ
แล้วทีนี้ก็เอามือป้องหูไงเอามือป้องหูไง
อ๋อค่ะ
บุคลิกอย่างนี้มันเป็นภาษาของพวกบอดี้การ์ด
ค่ะ
คำถามก็คือ บอดี้การ์ดในคลิปเมื่อสักครู่และบอดี้การ์ดในภาพที่เรากำลังดึงขึ้นจอมันเป็นบอดี้การ์ดของ VIP คนไหน
อืม
เป็นบอดี้การ์ดของใคร
ค่ะ
ผมว่าเจ้าตัวรู้แล้ว
อืม
รู้แล้ว
ค่ะ
กลับมาประเด็นที่เถียงกันตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
เถียงกันว่าตกลงมีรัฐมนตรีไปเที่ยว ตกลงมีรัฐมนตรีไปเที่ยวทองหล่อ25ไหม
อืม
คริสตัลหรือเปล่า
ก็ไม่มีนี่ทุกคนปฏิเสธหมด
เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันไปเถียงกันมาไปเสกกันหมดใช่ไหม
ใช่ไม่มีใครยอมรับเลยบอกไม่ได้ไป
มี Facebook หนึ่งที่ใช้ชื่อว่า Survive สายไหมต้องรอดเอามาแฉ
ค่ะ ค่ะโอ้โหละเอียดยิบ
ไปดูสิครับแฉอย่างไรครับแฉอย่างไรครับ
แฉดังต่อไปนี้
แฉดังต่อไปนี้ครับ
แหล่งข่าวยันแหล่งข่าวยัน ท่านรัฐมนตรีคนดังไม่ได้ไปร้านคริสตัลทองหล่อ25นะคะ แต่ท่านไปร้านจุดจุดจุดแถวทองหล่อ13ค่ะ เมื่อต้นเมษายนนี้เองร้านนี้กำลังเป็นข่าวว่ามีคนไปเที่ยวติดโควิดทำเอานักร้องดังที่ไปเล่นคอนเสิร์ตต้องกักตัวกันเป็นแถวๆค่ะ
เอาละครับเอากันให้ชัดนะ เอากันให้ชัดเลยนะฮะ ทองหล่อ13สแกนละมีอยู่ เล้าเดียว
ค่ะ
ผมไม่เรียกผับผมเรียกค็อกเทลเล้า
เอาค็อกเทลแล้ว
มันมีอยู่เล้าเดียว
ค่ะ
ที่ดังระเบิดระเบ้อระดับ VIP เที่ยวกัน
ค่ะ
ไม่ VIP เที่ยวไม่ได้มันแพง
เที่ยวไม่ได้
ทองหล่อ13นั่นก็คือ
ค่ะ
Emerald
ค่ะ
Business Lounge
อ๋อเหมือนกับไอ้ที่ทองหล่อ15ไหม ไอ้ทองหล่อ25ไหมเหมือนกันไหม
เหมือน
อ๋อเหมือนกันโอเค
มีความเชื่อมโยงกับคนที่ชื่อออสมิยาบิด้วยนะ
ค่ะ
เวลาพูดถึง Crystal Exclusive แล้ว
ค่ะ
มัน Exclusive Club มันต้องเชื่อมโยงไปที่
ครับ เอมเบอรัล
Emerald Business Lounge
ค่ะ
แล้วก็ต้องเชื่อมโยงไปที่ Baby Face แล้วก็ต้องเชื่อมโยงไปที่ Top One รัชดาภิเษกแถวอสมท
คือมันมีความเชื่อมโยงกันบางสิ่งบางอย่างใช่ไหม
มีความเชื่อมโยง มีตัวละครประมาณ
บางบุคคล
3-4 คนเป็นตัวเชื่อมโยงสถานที่เหล่านี้และหนึ่งในตัวละครนั้นเขาเรียกกันในยุทธจักรว่าออสมิยาบิอย่าไปรู้เยอะเลย
เหรอ
หมาแก่รู้เยอะ
รู้จักเขาไหมคะคุณดนัย
ไม่กล้ารู้จักกลัวถูกกระทืบ รู้ว่ากันที่จริงนะ Survive สายใหม่ต้องรอดเอาภาพเงารัฐมนตรีที่ไปเที่ยวอมาโลที่ทองหล่อ
คือเห็นนะรู้เลยใครบอกตรงนะ
13 มาโพสต์ด้วยนะแต่ถ้าเห็นเงา
บอกตรง รู้เลย
รู้เลยลักษณะหัวลักษณะหู
<laughs> ย้ำอีกแล้ว
หัวหู
มันชัด
ผม
ชัด นี่ขนาดเป็นโครงเงา
คอ ไหล่
ไม่เอาแค่หูกับหัว
รู้เลยใคร
หูกับหัว ชัดเลย
ก็คนโสดทำอะไรไม่ผิดโอเคแค่นี้พอละพอ
ก็ไม่ผิด
มันจะเยอะ